จะดีแค่ไหนถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้ ถ้าข้ารู้เร็วกว่านี้ว่าเจ้าจะเลือกเขา ข้าจะยอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อมาหาเจ้า แต่ท่านพ่ออยากให้ข้าปกป้องเจี้ยนโจ ข้าต้องทำตามคำสั่ง แต่ข้าก็ไม่คิดเลยว่า มันจะทำให้ข้าต้องเสียเจ้าไป ตงเกอ ที่หาตา เจ้าคงลำบากมากใช่ไหม <laughs> เวลานั้นเจ้าถึงเลือกใครคนแรกที่ปรากฏตัวต่อหน้าเจ้า <laughs> ข้าช่างโง่นัก แม้แต่หวังไท่จียังรู้เลยว่าต้องติดตามเจ้า แต่ข้ามัวแต่นั่งรออยู่เฉยๆเหมือนคนโง่ ตงเกอ เจ้าคงเกลียดข้ามากสินะ ข้ารู้ว่าเรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ที่ผ่านมาข้าก็มีแค่เจ้ามาโดยตลอด ข้าหาโอกาสที่จะอธิบายกับเจ้า ซึ่งก็ ในป่าทึบวันนั้น ข้าถึงได้ติดตามเจ้าไป ข้ารู้ ข้าพูดอะไรตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว
ฮะ ฮะ
ตงเกอ เจ้าเกลียดข้า ใช่ไหม
ฉูอิง ฉูอิงแผลเจ้าเปิดแล้วนะ เจ้ามีไข้ด้วย เจ้าถึงไม่รู้ตัวว่าพูดอะไรอยู่ เจ้าต้องพักผ่อนมาก
ไม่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  ข้ารู้ดี ข้าไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระ ไม่ใช่
ๆ ลุกขึ้นหน่อย
ข้าพูดความจริง
ข้าขอดูแผลหน่อยสิ
ข้าพูดความจริง
เจ้าต้องนอนพัก